切给大家吃看看。
คุณผู้ชมคะ ปลาทูน่าครีบน้ำเงินยักษ์ที่ถูกนำออกมาจากช่องแช่แข็งของรถบรรทุก พนักงานหลายคนใช้ความพยายามอย่างมากในการลากมันเข้าไปในร้านอาหาร กระบวนการนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากปลาทูน่าตัวนี้มีน้ำหนักถึง 200 กิโลกรัม เนื่องจากฤดูการจับปลาทูน่าครีบน้ำเงินใกล้สิ้นสุดลง ร้านอาหารชื่อดังในเมืองเจียอี้ได้จัดงานแสดงปลาทูน่าครีบน้ำเงินยักษ์ซึ่งดึงดูดฝูงชนมาชมเป็นจำนวนมาก เจ้าของร้านกล่าวว่าเพราะใกล้ถึงฤดูห้ามจับปลาแล้ว จึงอยากให้ลูกค้าได้มีโอกาสลิ้มลองรสชาติของปลาทูน่าสดๆ ก่อนจะไม่มีวัตถุดิบเหล่านี้ไปอีกพักใหญ่ ร้านหอยนางรมย่างบุฟเฟ่ในตงฉือของเมืองเจียอี้ก็ไม่น้อยหน้า นำเสนอปลาทูน่าครีบน้ำเงินยักษ์มูลค่ากว่า 200,000 เหรียญไต้หวันมาแล่โชว์กันสดๆ ให้ทุกคนได้ลิ้มรสเนื้อปลาที่สดใหม่ โดยเจ้าของร้านกล่าวว่าต้องรับประทานบริเวณที่มีไขมันสูง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของปลาชนิดนี้ เมื่อพูดถึงปลาทูน่าครีบน้ำเงิน เขตตงกังเมืองผิงตงถือว่าเป็นแหล่งประมงหลักมีร้านค้าบางแห่งที่แล่ปลาและนำกล้างปลามาใช้เป็นจานเสิร์ฟปลาดิบ
烧好的时候就要马上拉起来，摆在冰箱里面冰，不然会有生菌的问题。几个药师在那边准备那个盘子
ทั้งแปลกตาและได้รับความสนใจกันเป็นอย่างมาก
很麻烦。其实当初在做这个东西的时候，也是
อย่างไรก็ดีเจ้าของร้านเผยว่าแนวคิดนี้เกิดจากการอยากลองทำให้เพื่อนฝูงทานเพียงเท่านั้นยังไม่ได้มีการนำมาจำหน่ายแต่อย่างใด
想要请朋友吃啊，也考虑到一些卫生的问题，所以这个也不要去做贩售。
เนื่องจากต้องให้ความสำคัญและใส่ใจด้านสุขอนามัยสูง ปุณรัตน์ ชาญชัยเมธาวัฒน์รายงาน